พี่ชื่อภูเบศ นิ่มคำ ชื่อเล่นชื่อกานต์นะครับ อยู่ชั้นปีที่สอง สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิก มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ ความถนัดที่สนใจก็คือการเย็บผ้าตัดชุดแฟชั่นต่างๆครับ ความคิดก็อยากจะเป็นนักดีไซเนอร์ และอีกความคิดหนึ่งก็อยากจะเป็นครูสอนสาขาแฟชั่นและสิ่งทอครับ เดินเดินจักรให้เป็นเส้นตรงก่อน โดยใช้กระดาษลองก่อนว่าจะตรงไม่ตรง ถ้าเกิดเราตรงแล้วถนัดแล้วต้องเย็บกับผ้าครับ แล้วสิ่งที่ใช้ก็มีกระดาษสร้างแบบ ไม้บรรทัด สายวัด ปากนกแก้ว ไม้โค้ง แล้วก็ดินสอยางลบปากกา แล้วก็ผ้าเข็มด้ายหลายอย่างเลยค่ะแนวคิดก็คือเราอยากตัดชุดอะไรเราต้องมาสร้างแพทเทิร์นเบื้องต้นก่อนมาดัดแปลง ว่าเออแบบนี้มันจะเข้าตัวเราหรือเปล่าต้องดูเนื้อผ้าด้วยสีผ้า และองค์ประกอบต่างๆ ถ้าเกิดเราจะเราเป็นคนใส่เราต้องดูว่าตัวเองชอบแนวไหนสไตล์ไหน ก็ให้วิเคราะห์ตัวเองก่อนแล้วค่อยมาตัดชุดค่ะ จะเอาความจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
เอาความจริงครับ
ก็คือโน่ก็เลือกไปลงที่เชียงใหม่ก่อน แล้วคราวนี้เพื่อนบังคับหนูมาต่อให้มาสมัครเพื่อนมันที่นี่ แล้วคราวนี้หนูก็มันไม่มีสาขาหนูลงก็ไปถามพี่ที่ที่ตึกป่องแป้ง ที่สมัครเรียนก็คือถามว่ามีสาขานี้ไหมหนูหนูหนัดเรื่องสาขานี้ แล้วข่าวโทรหาอาจารย์ปิ่นก็เขาบอกเออมีหนูก็เลยเลือกเรียนมาค่ะก่อนที่ว่าจบมสามมาก็คือจะไปเรียนต่อมสี่มห้าก็ไม่ได้ก็ได้เก่งพวกวิทย์คณิตมากขึ้น แต่ก็เลือกสายอาชีพพอมีครูเด็กแนวมา แล้วเพื่อนมันเลือกเรียนสาขาต่างๆ ก็เลยไม่อยากตามเพื่อนก็เลยเลือกเรียนสาขาตัดชุดนี่ครับใช่ไหมคะก็คือที่หนูเรียนมาก็คือมันจะมีในสาขาหนูที่เรียนตั้งแต่วิทยาลัยอาชีวะก็คือมีเพื่อนอยู่สามคนสี่คน ก็มาต้องมาปรับปรุงกับเพื่อนที่มีแบบเพื่อนเยอะๆแบบสิบสิบสิบขึ้นอะค่ะอาจารย์ก็ต้องปรับตัวแล้วก็แล้วก็ความรู้สึกก็โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่ายเกินไปค่ะ
สรุปไม่ง่ายหรือมันไม่ยาก
ก็สองอย่างเลยค่ะ ได้ ความรู้มากขึ้นแล้วก็ได้แบบ เราเปิดสมองได้มากขึ้นแบบความคิดสร้างสรรค์เรามากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดน้องชอบแบบวิชาศิลปะก็คือมาลองเรียนสาขานี้ก่อน ว่าจะมีแบบ หลายสาขาให้เราเลือกเรียนมีทั้งเฟอร์นิเจอร์การตัดเย็บเสื้อผ้า product design กราฟิก แล้วก็วิชาถ่ายรูป ให้น้องสนใจเรียนไหนก็คือ มาเรียนได้เลยค่ะ